พี่ขออนุญาตข้างล่างนะพี่ขออนุญาตข้างล่างไปนะครับเรียนท่านผู้อำนวยการนะครับดรการนนท์ นะครับก็ ก็อยากจะบอกพวกเราทุกคนนะว่าเราอยู่กับ ผู้อำนวยการที่เป็นผู้นำในวันนี้ ผู้อำนวยการสพมที่เป็นผู้นำในวันนี้ เราลองเอาไปคิดดูที่ว่าผู้นำของเราวันนี้ ข้อที่หนึ่งเนี่ย ท่านเป็นผู้นำ ในการบริหารวิชาการและเป็นผู้นำทางวิชาการหรือไม่ เพราะท่านเองก็ต้องเซ็นสัญญาข้อที่หนึ่งเหมือนกันถูกไหมครับเป็นไหม ไม่ต้องเกรงใจนะ <laughs> ตะกี้ท่านสามารถจะพูดและท่านสามารถจะบอกแล้ววันนี้ก็คงไม่จัดอย่างนี้เกิดขึ้น นี่ข้อที่หนึ่ง นะครับไม่รู้ว่าท่านไปสัญญากับท่านสพฐว่าอย่างไร นะครับ ข้อที่สอง ท่านเป็น ผู้นำในการบริหารและจัดการ องค์กรของท่านหรือไม่ ข้อที่สาม ท่านเป็นผู้ บริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์ และนวัตกรรมหรือไม่ ข้อที่สี่ ท่านลองรู้ไหมว่าข้อที่สี่ด้านที่สี่ของเรา PA ของเราเนี่ยของพวกเรานะครับผอ.เหมือนกันหมดเลยนะ จำได้ไหมว่าด้านที่สี่คืออะไรนึกออกไหม นึกทันได้ไหม วันนี้ข้อที่สี่หรือด้านที่สี่ของเราที่เราต้องถูกผอ.โรงเรียนของเราประเมินคือ
ปะดิน
การบริหาร ชุมชนและเครือข่ายเพื่ออะไรเพื่อการเรียนรู้ใช่ไหมไม่ละไม่ละ มันถามว่าวันนี้มันมาวันนี้เรามากันวันนี้พอสุรัตน์เราก็สุรัตน์ไม่รู้นะ ว่ามีเหตุการณ์ของวันนี้ขึ้นแต่มันไปอยู่ในบริบทหรืออยู่ในภารกิจหรือ task หรือเป็น outcome หรือผลลัพธ์หรือเป็น
สุดยอดสุดยอด
indicator ของ PA
พุทธบาทลูก
นี่ถ้าเกิดว่าดรสุรัตน์เป็นใคร นะครับอาพวกเรารู้จักนิดนึง เธอเป็นครู สอนภาษาอังกฤษ เธอเปลี่ยนฐานะเป็นครูใหญ่โรงเรียนสมเด็จพระเทพรัตน์ที่นครนายก
อืม
แล้วเธอก็เปลี่ยนเป็นผู้อำนวยการแล้วเธอก็มาเป็นผู้อำนวยการสถาบันที่พัฒนาครู
อืม
ที่มีชื่อเสียงแล้วก็มีจำนวนครูสมัครครูปองครูมากที่สุดในประเทศ
อ๋อ
ด้วยหลักสูตรหลักสูตรเดียว การสร้างหน่วยการเรียนรู้อัจฉริยะ สี่จุดศูนย์ และการจัดการเรียนการสอนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด
อืม
โดยใช้แพลตฟอร์มเป็นฐาน เป็นหมายเลขหนึ่งของประเทศ คนไม่รู้คนที่หนึ่งคือมหาลัยศรีนครินทรวิโรฒใช้วิทยากรทั้งหมด ห้าสิบ คนใช้มหาวิทยาลัยมาบริหารแต่สุรัตน์คนเดียว คนเดียวด้วยแค่นั้นเลย และวันนั้นถึงวันนี้ก็ไม่เลิก วันนี้กำลังอบรมครูอยู่ หนึ่งแสนคนของสปปใครไม่ไปสมัครรีบไปสมัครรุ่นที่สามเป็นรุ่นสุดท้าย ตอนนี้รายงานท่าน อัมพรไปเรียบร้อยแล้วว่าครูรอบแรกหนึ่งแสนคน รู้ว่านโยบายของท่านคืออะไร แล้วบอกท่านด้วยท่านเดินไปถามเลย นโยบายของจุดเน้นของสปทวันนี้ตอบได้ไหม โรงเรียนวิถี ใหม่
อืม
โรงเรียนวิถี อนาคต
เฮ้ย
โรงเรียนวิถีเอ้ยโทษทีวิถีใหม่วิถีคุณภาพวิถีอนาคต
เออ
เรามาช่วยกันสร้างคุณภาพผู้เรียนสู่สังคมอนาคตอย่างยั่งยืน พอเป็นประโยคนี้ปั๊บเราต้องมาดีไซน์ ทันที ถามว่าวันนี้ผอ.เขต ขอโทษนะผอ.เขตได้นำนโยบายของท่านมาตีความในเขตของเราแล้วหรือยัง ถ้าพี่เป็นผอพี่เป็นผอสพทนะพี่เคลียร์เลย เคลียร์กันเป็นลากเป็นหน้ากองเลย เหมือนกันถ้าพี่เป็นรัฐมนตรีวันนี้รัฐมนตรีเขาบอกว่าไงนโยบายรัฐมนตรีตัวเน้น trust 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 and เอ็ม โอ อี one team trust and เอ็ม โอ อี one team
อืม
ก็คืออะไรเชื่อมั่นและกระทรวงศึกษาต้องเป็นหนึ่งเดียว
นี่
วันนี้เปลี่ยนใหม่ได้ไหม trust and โอ เบก one team สปทเป็นหนึ่งเดียว ลงมาได้ไหมวันนี้ trust and สปทเป็นหนึ่งเดียว ลงมาถึงสกูลได้ไหม trust and ปทุมเทพ one team เห็นไหม
ครับ
อ่ะนี่มาถึงของเรา นโยบายของเราเราก็ดูว่าเขตเราดูของเราอ่ะไม่เป็นไรมันไม่มีไม่มีปัญหา เรามาดูที่ พี เอ นะครับดร.สุรัตน์
ฮะ อ่า
ยุทธเสรีได้คิดหลักการบริหารณวันนี้ว่าเราจะบริหารโดยยึด พี เอ เป็นฐาน
อืม
เห็นไหมพอ พี เอ เป็นฐานแปลว่าอะไรแปลว่าเราจะทำแค่ห้าข้อ
อ่าก็
ห้าด้านของผู้ในการเห็นไหมถ้าลองไปยักหน้า
ครับ
ถามว่าของผอห้าด้านเป็นของเราเปล่า
ครับมีส่วนครับ
ไม่มีส่วนแล้วเหมือนกันเป๊ะเลยใช่ไหม
ครับ
ข้อหนึ่งรองต้อง ข้อหนึ่งต้อง เป็นผู้บริหาร
ครับ
วิชาการและเป็นผู้นำวิชาการมีหกตัวชี้วัด
เอ้ย
นี่ในหกตัวชี้วัดมันจะต้องมีอะไรประกอบเข้าไปในนั้นด้วย มันต้องมีหลักการและเหตุผล มันต้องมีปรัชญายกตัวอย่างตะกี้เรากำลังจะนำเสนอ เรื่องการจัดการเรียนรู้แผนการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนปทุมเทพถ้าใช้ปรัชญาของโซเครติส การจัดการเรียนการสอนจะเป็นอย่างไร อาร์คิมิดิสหรือว่าอริสโตเติล ก็แปลว่าแผนการจัดการเรียนรู้ของโรงเรียนปทุมเทพเน้นที่ใครเน้นที่ครูสอนถูกไหม เน้นที่ความจำถูกไหมเพราะสมัยอาร์คิมิดิสเนี่ยมันต้องการให้คนจำคนแข็งแรงมันจึงไปเป็นผู้มีชัยชนะ ถูกไหมครับนี่แต่ถ้ามาสมัยนี้เลื่อนมาหน่อยเป็นจอห์นดิวอี้ จอห์นดิวอี้ถ้าจอห์นดิวอี้เป็นครูใหญ่โรงเรียนเราคิดว่าจอห์นดิวอี้มันจะคิดยังไงก็ต้อง learning by
ดูอีก
doing เอาใหม่ไม่เอาละเอาไอ้มาร์คซักเกอร์เบิร์ก
มา
เอาไอ้มาร์คซักเกอร์เบิร์กมาเป็นผอ.โรงเรียนเรา
มาร์ค
คิดว่าโรงเรียนเราจะเป็นยังไง
เฟซเฟซบุ๊ก โอ้ เฟซบุ๊ก
อ่ะตอนนี้ก็ขอย้อนกลับมานะครับ
ออนไลน์ออนไลน์
ที่นำเสนอเรียนท่านปรึกษาท่านนายกนะครับแล้วก็ศึกษากับท่านผู้บริการว่า
คืออยู่มาร์คซักเบิร์กผู้ใด โอ้
เราน่าจะถึงเวลา
เฟซบุ๊กเด้ ที่เรียกว่าคนจีน
เราน่าจะถึงเวลา
ฮะเป็นคนจีนเหรอ
ของการเป็นผู้นำเป็นผู้นำนะ
เป็นพี่น้องกับแจ็คมาปะ
คำว่าผู้นำคือ leader และมีภาวะผู้นำคือ leadership แต่อันนี้ leadership ไม่ค่อยได้ใช้
โจมตี
เราจะเป็นการนำดีกว่าเป็น
ตอนที่พอดี
leading เราจะเป็น lead
คนจีน
นำเรื่องอะไร ตอนนี้ปัญหาภาพที่ดรสุรัตน์ได้คุยกับผอ.โรงเรียนจำนวนไม่น้อยกว่า ห้าพัน โรงเรียนทั้งประถมและมัธยมผ่านทางออนไลน์ แล้วก็ทำแบบประเมินกลับมาพอมองให้เห็นว่าการขับเคลื่อน พี เอ ที่เป็นในส่วนของการปฏิบัติจริง มันไม่สามารถจะเป็นการปฏิบัติได้จริงด้วยกระบวนการที่ง่าย แล้วก็ปฏิบัติได้จริงแล้วก็บรรลุเป้าหมาย เพราะอะไรเพราะการสร้างความเข้าใจมันไม่เป็นทีม ถ้าลองที่พี่พูดนะมันไม่เป็นทีมเพราะฉะนั้นเราจึงอยากจะมีความประสงค์ว่าเราจะถือโอกาสสร้างทีม ของเราเองที่อยู่ในโรงเรียนของเราเป็นทุกๆสิ่งหนึ่งประกอบด้วยผู้อำนวยการ เป็นประธานหรือเป็นหัวหน้าทีมประกอบด้วยรองผู้อำนวยการสามคนหรือสี่คน เป็นทีมของผู้อำนวยการ แล้วก็มีผู้หัวหน้ากลุ่มสาระและหัวหน้างานที่สำคัญ มาเป็นทีม ในการที่จะขับเคลื่อน พี เอ ของผอ.ทั้งห้าด้านนะเราคุยของผอ.ก่อนกับรองผอ.ทั้งห้าด้านก่อน พอเราคุยของผอ.แล้วมาออกแบบของผอ.ทั้งห้าด้านของคุณครูกี่ด้าน ของคุณครูสามด้านคุณครูมีหน้าที่แค่ข้อหนึ่งจัดการเรียนรู้ข้อสองในการสนับสนุนการเรียนรู้และข้อสามเรื่อง พัฒนาตนเอง ของผอ.เป็นไงด้านหนึ่งผู้นำทางวิชาการข้อสองจัดการสถานศึกษาข้อสาม บริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมข้อสี่ชุมชนและเครือข่ายการเรียนรู้ข้อห้าพัฒนาตนเอง เห็นไหมทำอย่างไรทั้งหมดมันจะเกิดเป็นภาพเดียวกันของโรงเรียนนั้นๆแต่ระหว่างที่เราจะปฏิบัติให้เป็นภาพเดียวกันที่เกิดขึ้นปัญหาก็คือมันไม่สามารถไปในทางเดียวกันได้ นี่ถ้าจะไปในทางเดียวกันได้เราต้องเกิดการเวิร์กช็อป ในการเวิร์กช็อปของทีม ทีมที่จะยกระดับคุณภาพการศึกษาการเรียนรู้ของโรงเรียนเรา โดยใช้ PA เป็นฐาน นะเราเรียกภาษาอังกฤษว่า P Performance Agreement Based Management ได้ไหม ถ้าได้ ความสำคัญตรงนี้อยู่กับผู้ในการรองผู้ในการต้องเป็น ทีมถ้าเป็นบริษัทเขาเรียกว่าทีม ซี อี โอ พอทีม ซี อี โอ มองเห็นภาพเดียวกันเข้าใจกันเราขับเคลื่อนเราเอาทีมปฏิบัติการมาร่วมก็คือหัวหน้ากลุ่มสาระ หัวหน้ากลุ่มสาระมากับเราหัวหน้าซอยไปอีกเป็นหัวหน้าระดับมันได้กลายเป็นของโรงเรียน ตรงนี้ก็เลยมาหารือกับท่านผู้อำนวยการก็ดีท่านนายกก็ดีว่าในโอกาสที่มาที่สกลนครนะครับก็เลยแวะเข้ามาโดยไม่คิดว่าจะมาเจอพวกเราซึ่งจะเป็นเจเนเรชันต่อไปที่จะทำหน้าที่ณตรงนี้แล้วก็บอกของเราว่าพวกเราเป็นผู้ขับเคลื่อนและเป็นผู้ในการในยุคต่อไป จะไม่ใช่เป็นผู้ในการในยุคที่เราจะไม่มีกระบวนการแล้วการประเมินติดตาม เช่นเดียวกับในปัจจุบัน พวกเราจะกลายเป็นผู้ในการที่ต้องทำสัญญากับระบบหมดผู้ในการที่ต้องควบคุมสัญญาที่คุณครูของเรามาทำข้อตกลงกับเราและให้ขับเคลื่อน แต่ข้อสัญญาและข้อตกลงมันจะต่างกันทันทีถ้าเรา ใช้รถปิกอัพสมมุติตัวอย่าง แล้วสัญญาก็เป็นแค่ใช้รถปิกอัพ แต่ถ้าอีกโรงเรียนหนึ่งมีเทคโนโลยีสูง สมมตินะ ใช้รถเบนซ์สมมตินะเขาต้องคิดแบบรถเบนซ์ อ่ะโอเค นี่คือสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะเห็นว่าเป็นไปได้ไหมเรามาสร้างทีม ของการขับเคลื่อน PA สู่การปฏิบัติแล้วท้ายที่สุด output outcome ก็คือเด็กจะต้องค่อยๆถูกยกระดับปรับเปลี่ยน ด้วยกระบวนการของเราที่ยึด PA เป็นฐานพอใครมีปัญหาที่จะซักถามทีม PA ของเราก็จะดูแลในโรงเรียนอย่างเป็นระบบและมีเป้าหมายเท่านั้นไม่พอทีม PA ของเราในจังหวัดเราก็ช่วยโรงเรียนทั้งหมดสามโรงเรียนให้ขับเคลื่อนไปพร้อมกัน เราอยากเห็นการจัดการเรียนสอน ขอบอกสุดท้ายนะครับว่าห้องเรียนที่จะถ่ายคลิป ถ้าเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ ดรสุรัตน์ที่ว่าตกหมด แล้วแม้แต่เมื่อคืนนะครับไปดูนะครับของคุณวิริยะเอดูโซนร่วมกับครูคนหนึ่งแล้วก็ครูก็อีกคนหนึ่งพี่ว่าตกไปฝากดูแล้วกันว่าตกหรือไม่ตกสอนภาษาอังกฤษ
อืม
พี่ว่าตก
อืม ครับ
แต่เขาเชียร์กันเองว่าผ่าน
อ่า
เนี่ยเห็นไหมมันมีปัญหาเลยแต่เราเองเนี่ยจำเป็นจะต้องไปสร้างทีมแล้วก็สร้างความเข้าใจแล้วก็วางระบบปฏิบัติให้ไปสู่ มีความสุขกับการจะได้รับการประเมินแบบนี้ในอนาคตอันใกล้เพราะวันที่หนึ่งธันวาคมและตุลาคมนี้ทุกคนจะต้องได้รับการประเมินจากผอ.เพื่อ เงินเดือนขึ้น แล้วเราถามตัวเราเองซิของท่านรอง วิยะชนะชำนาญการพิเศษใช่ไหม ชำนาญการพิเศษรู้ไหม keyword ต้องใช้อะไร เพราะลองต้องมีคำว่าริเริ่มพัฒนา ลองมีอะไรบ้างที่ริเริ่มพัฒนาตั้งแต่ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่ ห้า เห็นไหมครับ นี่คือสิ่งหนึ่งนะครับดรชูศักดิ์ผู้อำนวยการเขตสพป สุราษฎร์ธานีเขตหนึ่งไปประเมินผู้อำนวยการและจริงๆรองเขาไม่ได้ประเมินนะไปประเมินผู้อำนวยการเขาถามเลยผอ.นงนาถผอ.มีอะไรริเริ่มและมีอะไรปรับเปลี่ยนมีอะไรพัฒนา นำเสนอเลยพาไปดูเห็นไหม ปรากฏว่าเป็นการทำแบบเดิมรูทีนดรชูศักดิ์บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวคราวหน้าผอ.เขตมาใหม่ ริเริ่มอะไร เห็นไหมครับแต่ถ้าเราคิดว่าเฮ้ยลองดูซิ ถ้าทำแบบเดิมแล้วก็ประเมินผ่าน เงินเดือนก็ขึ้น ถ้ามันเกิดแค่โรงหนึ่งหรือจังหวัดหนึ่งเขตหนึ่งคงไม่เป็นไร แต่ถ้าภาพของอันนั้นมันไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยทั้งประเทศ เราได้เงินเดือนนะ ถ้ามีศรีสุวรรณเกิดขึ้นในโรงเรียนนะ ในวงการนะเหนื่อยอ่ะโอเคนะครับวัตถุประสงค์ที่ได้นำเรียนวันนี้ก็คืออยากจะให้เกิดโครงการนะครับอยากจะให้เกิดโครงการ เรามาสร้างสรรค์ระบบการศึกษาด้วยกันด้วยการเป็นทีม เป็นทีมทีมของแต่ละโรงเรียนที่พร้อมจะเป็นที่พึ่งเป็นผู้นำแล้วก็เป็นที่ช่วยเหลือของแต่ละโรงเรียนและถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็ไปถามอีกโรงเรียนหรือว่าช่วยเปลี่ยนแปลงทีมกันได้ไหมเราจะไม่เน้นระเบียบ แล้วก็ในการปฏิบัติการประชุมเวิร์กช็อปเราจะไม่ได้มีการมาบอกว่า PA คืออะไรไม่ใช่แต่เราจะมาช่วยกันสร้างแต่ละโรงเรียนถ้าเราเวิร์กช็อปอันนี้เกิดขึ้นจริงก็คือแต่ละโรงเรียนที่ไปโรงเรียนละห้าคนแปดคนสิบคนแล้วแต่ศักยภาพแล้วแต่เห็นว่าวันนี้จะสร้างทีมเพื่อเกิดความสำคัญอย่างไรเราจะเป็นทีมของทีมนั้นแล้วสร้างขึ้นมาแล้วเราหยิบสิ่งเหล่านั้นกลับมาตั้งแต่ ด้านที่หนึ่งด้านที่สองด้านที่สามด้านที่สี่ด้านที่ห้าแล้วก็เอามาปรับแต่งในโรงเรียนเราแล้วก็วางงบประมาณใหม่ งบประมาณให้มันสอดคล้องกับ PA เห็นไหมครับท่านรองพวกเราเห็นไหมครับเห็นไหมเห็นภาพไหมเห็นภาพที่ดรสุรัตน์พี่สุรัตน์คิดอะไรอยู่ไหม เราเป็น generation ของผู้ในการยุค พี เอ นะครับต่อไปมันต้องถูกสลับปรับเปลี่ยน นะครับก็ฝากเอาไว้ว่าเราก็ได้เกียรตินะครับก็ขอบคุณท่านผู้ในการเขตนะครับบางทีจะว่าแวะสวัสดีท่านแล้วก็จะเดินทางกลับสุโขทัยเพราะวันพุธหน้าจะต้องไปออกแบบการจัดการเรียนนะครับทั้งระบบเลยให้กับโรงเรียนศรีสมุทรครูหนึ่งร้อยแปดสิบคนนักเรียน สามพันแปดร้อย นะครับรองผู้ในการที่นั่นเข้มแข็งมากทั้งสี่คนจะประเมินวสิบเจ็ดเดือนตุลานี้จะใช้ระบบของพี่ทั้งหมดเข้าไปสู่การประเมินโดยรองทั้งสี่ท่านพร้อมกัน นะครับเราก็ไปเป็น consult ให้กับครูทั้งหมดทั้งโรงเรียนตามหนึ่งร้อยแปดสิบคนนะครับนี่ก็คือสิ่งที่เราเห็นอย่างนั้นก็คิดว่าเอ๊ะ ถ้าตรงนี้เราก็มีท่านผู้บริการเราก็มีท่านนายกแล้วก็มีท่านผู้นำถ้าเข้าใจตรงกันเราก็อาจจะสร้างโครงการแล้วก็ทำให้มันเหมือนกันนะครับคำว่าทีม มันมีตัว T อยู่ถูกไหม ตัว T ถ้าเราจะบอกว่า T คือ together ตัว E E คืออะไร everybody everyone ได้ไหม แล้วก็ตัว A A คืออะไร achieve แล้วก็ตัว M คืออะไร more เพราะฉะนั้นทุกโรงเรียนขอให้เป็นทีมก็คือเราจะกลายเป็น together everyone achieves more นะครับเพราะฉะนั้นจากนี้ไปวเก้ากับวสิบไม่ใช่ต่างคนต่างทำโดยเด็ดขาดเพราะเขาจะประเมินกรณีขอ B และขอเลื่อนตำแหน่งทั้งผอและรองที่เขาเรียกว่า พี เอ ซี ว่าข้อที่หนึ่งสิ่งที่คุณทำทั้งห้าด้านมันทำต่อเนื่องเป็นระบบครบวงจรหรือไม่ ไม่ใช่สิ่งขยายต่อยนะไม่ใช่เป็นการทำชั่วครั้งชั่วคราว ข้อสองถ้าเกิดผลจากครู ที่เป็นผลงานเขาเขียนบอกว่าเป็นผลงานของครูส่วนใหญ่ ไม่ใช่คนใดคนหนึ่ง ระวังนะนี่มันแรงพอประเมินปั๊บแล้วมันไม่เป็นไปตามแบบประเมิน พี ซี เอ สี่ เดี๋ยวมันร้องเรียนกันต้องเอาคืนกันนะ เพราะมันภาพมันชัดอะไรวะโรงเรียนนี้ไม่มีสักคนเอาเรื่องจริงนะพี่พูดจริงว่าลอง แล้วไม่เอาร้องกันเองเนี่ยสมมติหรือไม่ร้องเดี๋ยวเอาสิงห์วันมานะครับเห็นภาพพี่ยืนยันเพราะฉะนั้นณวันนี้เราจึงขอให้ สพมชาวสพม หนองคายเรามาสร้างทีมเพื่อให้เกิดการขับเคลื่อน พี เอ นอกจากเป็นประโยชน์กับโรงเรียนเราไปสู่เด็กไปสู่ครูของเราแล้วมันจะเป็นต้นแบบให้กับประเทศชาติด้วยนะครับ Together everyone achieves
ไหนนะ
more โอเคไหมนะครับก็ขอบคุณมากครับแล้วก็คงขอฝากนะครับขอขอขอเชิญท่านท่านนายกคนนี้นิดนึง คุยกันรอนิดนิดอ่าไม่เป็นไรโอเคครับท่านครับขอบคุณมากครับท่านผอครับ